เตรียมสวนปลูกมะเขือเทศหน้าร้อนครับ งานก็สบายสบายแบบนี้ล่ะ เห็นยาฮับ ฟาร์ม 54
เก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้างามปานว่านางไอ
ยกหางขึ้นยังไงนะ
นี่ก็ได้ฉายา
โอ้ย เป็นหมาเด้อเดี๋ยวนี้ ยกหางยกหางขึ้นแล้วบาดนี้ ไอ้นก
เออ
มัดสูงเว้ย
งานสบายสบายแบบนี้ล่ะ นายจ้างบ่คุม นายจ้างใจดีคัก ฟาร์ม 54 แสนหันหน้ามาเหลียวเบิ่งกล้องดูแสน พอได้เป็นดาราเด้อตัว
เอ้ย ผมก็ว่า
เออ เออ นั่นล่ะ งานสบาย พู้น ไปเบิ่ง คนขับรถก็ได้สบาย เออ งานสบาย รายได้ดี เตรียมสวน เตรียมปลูกมะเขือเทศ ผู้ใดตกภาคใต้นี่ดิ งานสบายรายได้ดีแม่นบ่ ต้อม เป็นแต่เอาเมียมาอยู่นำอยู่บ่ต้อม
บ่มาอยู่แล้วจะหาใหม่บ่ล่ะเมีย
เออ
หาหยัง
เอา
เวลา
งานสบายเนาะ เอาลูกกับเมียมาอยู่นำแล้วยังสบาย
มันถูกบอกว่าซักผ้าให้มันบอกบ่ได้ดอก
ซักผ้าก็ใส่เครื่องดอก มื้อนี้ นะ สบายสบาย มีแต่แนวสบายสบายยามถ่าย <laughs> ยามเฮ็ดอีหลีนายจ้างคุมอยู่ว่าซั่น <laughs> 5 นาทีก็บ่ได้
เก็บหลังเก็บแอวเด้อ บ่ได้ฮอดพันสองพันเด้
ยังสบายครับ มีเบียร์ไว้โจ้พร้อมเนาะ อ่ะ ส่ำนี้ก่อน